ลูกทุ่งทีเด็ดแต่งเองร้องเอง อัดเพลงแรกดังระเบิดเถิดเทิงทันที เพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งที่โด่งดังทันทีที่ปล่อยออกมาไม่นานนัก ทั้งทั้งที่เป็นนักร้องหน้าใหม่ในพ.ศ.นั้น แถมยังเป็นเพลงที่แต่งเองร้องเองอีกต่างหาก ก็คือเพลงไปดีพี่ดีด้วยของสุรศักดิ์ผิวเณร
ดูกระไรดูที่น้ำใจอีสาวบันทุง ใจเธอเปรียบดังยุง หลงกรุงจะลืมบ้านนาถือตัวว่างามสวยเด่นเหิมมาเป็นดังเช่นดาราโทอีกไม่ช้าตัวน้องนี่นะจะต้องอกตรม
เพลงไปดีพี่ดีด้วยนี้มีนักร้องท่านอื่นๆนำมาขับร้องใหม่หลายคน เช่น สุชิน สินส่งเสริม สดใสรุ่งโพธิ์ทอง และที่ฮือฮาเป็นกระแสเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็คือ ออส โฟร์เอส ได้นำมาขับร้องใหม่และเป็นที่นิยมด้วย
ดูกระไรดูที่น้ำใจลีสาวบ้านทุ่ง
ว่ากันว่าครูสุรศักดิ์ผิวเณรผู้สร้างเพลงดังเพลงนี้ท่านแต่งจากแรงบันดาลใจซึ่งได้มาจากเรื่องจริงดังรายละเอียดต่อไปนี้สุรศักดิ์ผิวเณรเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่บ้านเลขที่ สามทับสาม หมู่ สี่ ตำบลหาดอาสา อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท เข้าเรียนหนังสือชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดหาดอาสา และเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนชยานุกิจวิทยา อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาทเขามีจิตใจรักเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก โดยช่วงที่เรียนมัธยมได้ฉายแววด้านนี้ คือได้รับคัดเลือกให้เป็นนักร้องของโรงเรียนด้วย หลังจากเรียนจบม.ปลาย เขาได้มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ และได้เข้าทำงานรับราชการที่กรมสรรพาวุธทหารบกเขตดุสิตกรุงเทพ โดยระหว่างนี้เวลาว่างก็มีโอกาสจัดรายการวิทยุตามสถานีวิทยุหลายแห่ง เช่น คลื่นหนึ่งปน ซึ่งเป็นคลื่นใหญ่ โดยใช้ชื่อรายการว่าคลินิกลูกทุ่งในขณะเดียวกันเขาก็ได้ฝึกแต่งเพลงควบคู่ไปกับการจัดรายการและทำงานประจำด้วย เพลงแรกๆที่แต่งให้นักร้องยุคนั้นก็เช่นเพลงพ่อจ๋าแม่ค้าดอกไม้ ซึ่งแต่งให้ก้านแก้วสุพรรณขับร้อง ตอนที่เขาอายุราวๆ ยี่สิบสี่ ปี ก็ได้จังหวะและโอกาสบันทึกเสียงครั้งแรก เป็นเพลงที่เขาแต่งเองร้องเอง โดยแต่งจากเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต กล่าวคือก่อนหน้านั้นในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เขาพบรักกับสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแฟนรายการวิทยุที่เขาจัดอยู่เริ่มรู้จักจากการโทรติดต่อขอเพลง แล้วพัฒนากลายเป็นสานสัมพันธ์ลึกซึ้ง เกิดเป็นความรักจนได้แต่งงานกัน แต่แล้วหลังจากใช้ชีวิตอยู่กินร่วมกันเพียงเดือนเศษ เขาก็มีอันต้องแยกทางกับสาวสวยคนนี้ ความหวานชื่นรื่นรักพลันสิ้นสุดลงในเวลาอันสั้น ความรู้สึกร้าวที่ระอุอยู่ในใจ เขากลั่นออกมาเป็นเพลง ไปดีพี่ดีด้วย ซึ่งเขาได้นำมาร้องบันทึกเสียงเป็นเพลงแรกในชีวิตนั่นเอง
หนุ่มกรุงก็เอาเงินว่านปลูกตึกโอฬารให้เจ้าเชยชมแล้วยังไม่สมนั่งโรโตลมยกกรุงถูกใจ คงพอใจที่นะจึงได้หัวเราะเริงราเธอยังสาวการดาโสภายิ่งกว่าใครๆหนุ่มกรุงเขาจึงเป็นห่วงอยากได้พุ่มพวงมาแนบแอบกายเลอตัวเมื่อใดน้องนี้จะอายผู้ชายบ้านนา ลาลาทีถ้าน้องได้ดีพี่นี้ดีด้วยยามเธอได้ร่ำรวยพี่เองก็ปลื้มอุราวันใดน้ำตาเจ้าตกเปรียบลงนรกก็ให้เจ้ากลับมาคิดคืนบ้านนาพี่นี้แก้วตาจะช่วยปลอบใจ
ผลปรากฏว่าเพลงไปดีพี่ดีด้วยดังระเบิดเถิดเทิงไปทั่วทุกวงการทำให้นักร้องน้องใหม่สุรศักดิ์ผิวเณรขึ้นแท่นเป็นนักร้องดังในพ.ศ.นั้นทันทีงานร้องเพลงติดต่อเข้ามาหาเขาแบบทะลักทลายทั้งงานบวชงานแต่งงานเชียร์รำวงงานวัดงานแก้บนงานสารพัดทั่วราชอาณาจักรยุคนั้นต่างมุ่งตรงมาที่สุรศักดิ์ผิวเณรต่อมาเขาได้บันทึกเสียงเพลงอื่นๆตามมาอีกหลายเพลงที่โดดเด่นก็เช่นเพลงยั่วจริงๆเพลงคนโง่คนล้าสมัยคนล้าสมัยรักหญิงไม้ชัยนาทเตือนน้องบ้านนาสิบตรียังคอยสามเดือนเหมือนสามปีเสน่ห์เสียงโทรศัพท์ขายหม้อดินเป็นต้นผลงานเพลงที่แต่งให้นักร้องท่านอื่นๆร้องก็เช่นเพลงด่วนสองแถวสวงสันติคุณนายแหวนเพชรสุชินสินส่งเสริมสาวสวยตาคลีสายชนลูกบางซื่อเป็นต้นสุรศักดิ์ผิวเณรรับราชการที่กรมสรรพาวุธทหารบกตั้งแต่วัยหนุ่มจนเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่สามสิบกันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดด้านชีวิตครอบครัวท่านมีภรรยาคู่ชีวิตที่รับราชการอยู่ที่เดียวกันมีบุตรด้วยกันสองคนหลังเกษียณอายุราชการท่านได้กลับมาจัดรายการวิทยุโดยใช้ชื่อรายการคลินิกลูกทุ่งและจัดอยู่เป็นเวลานับสิบปีจนกระทั่งสุขภาพเริ่มแย่เพราะป่วยด้วยอาการความดันโลหิตสูงเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านจึงยุติบทบาทนักจัดรายการวิทยุแต่ก็ยังแต่งเพลงอยู่บ้างเป็นบางโอกาสปัจจุบันนี้ครูสุรศักดิ์ผิวเณรมีอายุย่าง แปดสิบเอ็ด ปีขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีอายุยืนนานนะครับตำนานเพลงไปดีพี่ดีด้วยสุรศักดิ์ผิวเณร
ดูกระไรดูที่น้ำใจอีสาวบันทุงใจเธอเปรียบดังยุงหลงกรุงจะลืมบ้านนาถือตัวว่างามสวยเด่นเหิมว่าเป็นดังเช่นดาราโทอีกไม่ช้าตัวน้องนี่นะจะต้องอกตรง
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือคอนเสิร์ตเชิดชูครูเพลงครั้งที่ห้าและขอบคุณข้อมูลที่เรียบเรียงโดยคุณสมปองอ่อนละไม้ขอบคุณตัวอย่างเพลงที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ